ฉะนั้นในการที่เราเห็น ปฏิปทาต่างๆนะคะที่เราได้ศึกษากันมา เราจะระลึกถึงพระองค์ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาเราก็จะไม่เห็นคุณของพระศาสดาหรอกค่ะ เราไม่ศึกษาชาดกเราก็ยิ่งไม่เห็นคุณว่ากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านั้น ทรงดำเนินปฏิปทาด้วยบารมี30ทัศอันประกอบด้วยทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะและอธิษฐาน รวมทั้ง อะไรคะการมีมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ก่อนที่จะมากระทำกิจอย่างนี้ทรงมีพระปัญญาอันกล้าเพราะทรงรู้ว่าสัตว์โลกนั้นหมุนแล้วหมุนเล่าอยู่ในทุกข์คือในวัฏสงสารด้วยเหตุนี้เมื่อพระองค์นั้นทรงระลึกเห็นโทษภัยในวัฏสงสารนั้นจึงทรง ดำเนินปฏิปทาในบารมี30ทัศนั้นเองค่ะก็ขอเราทั้งหลายนั้นได้ระลึกอยู่เสมอนะคะว่าบารมีเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่บุคคลทั่วๆไปจะเกิดขึ้นได้โดยง่ายนั้นก็ด้วยเหตุที่ว่าแค่คำว่าบารมีก็คือสละทรัพย์ภายนอกบุตรภรรยานะคะทรัพย์ทั้งหมดภายนอกอุปบารมีล่ะ อวัยวะต่างๆค่ะ นะคะเนื่องด้วยบารมีระดับที่2นั่นเองปรมัตถบารมีนั้นก็คือสละชีวิตอย่างเช่นที่